พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง บันทึกว่า ข้าแต่พระเจ้า บัดนี้พระองค์ทรงให้ทาสของพระองค์ไปเป็นสุข ตามพระดำรัสของพระองค์ เพราะว่าตาของข้าพระองค์ได้เห็นความรอดของพระองค์แล้ว ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ต่อหน้าบรรดาชนชาติทั้งหลาย เป็นสว่างส่องแสงแก่คนต่างชาติและเป็นศักดิ์ศรีของพวกอิสราเอลชนชาติของพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะ ชีวิตของคนที่ได้พบพระเจ้า หนึ่ง มีชีวิตที่เป็นสุขตามพระดำรัสของพระเจ้า สอง ได้เห็น ได้สัมผัส ได้มีประสบการณ์แห่งความรอดจากพระเจ้า ตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ สาม ได้รับการจัดเตรียมในด้านต่างๆจากพระเจ้า สี่มีความสว่างของพระเจ้าในชีวิต ห้า ชีวิตมีเกียรติ มีศักดิ์ศรีที่พระเจ้าประทานให้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ